นี่คือเต่าบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยเลยนะ ตอนแลงใกล้สิค่ำ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม พามาเบิ่งพามาชม เต่าเป็นเต่าอีหลีได้นี่ อยู่บริเวณบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย นี่เต่าอีหลีได้นี่ นี่นะเต่าเป็นๆ อยู่บริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอยได้ เต่าใหญ่ เต่าใหญ่ เต่าน้อยหักใหญ่ ว่าง่าย เต่าเป็นเด้ บ่แม่นได้เต่าวันรูปปั้นก็บ่แม่นเด้ นี่ พุ้นก็ลูกเต่านะ พุ้นลอยน้ำก็มีลูกเต่า อยู่บริเวณหลังพญาเต่างอย บ้านเต่างอยนะนี่ ตีนก็ว่าอย่างนี้อยู่นี่ ย่อหัวก็แม่นนะ เต่าใหญ่ เต่าใหญ่นี่ นี่เต่าเป็นๆ หลายนี่ มีหาง หางก็มีได้นี่ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม เราภาพเต่าเป็นๆ มาให้เบิ่งนะนี่ เต่าอยู่บริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอยเนี่ย อันนี้ก็หัวพระเต่า โอ้โห ลิบลงไปแล้ว ลิบลงไปแล้ว โอ้โห เอาหัวเข้ามาลิบลงเลยเพิ่นนะ เต่าตัวนี้กำลังลอยมาแล้วนี่ ตัวนี้กำลังลอยมา เต่าตัวนี้ เต่านี่เอาหัวจุ่มน้ำ เดี๋ยวก็เอาลง เต่าตัวนี้ ตัวนี้เต่าบ่ใหญ่ปานใด ตัวนี้ลอยมา ตัวนี้สิเพิ่นเอาหัว เอาขึ้นจุ่มน้ำเด้ จักจะสิลงก็บ่ลงเด้เพิ่นนะ เต่าใหญ่ตัวนี้ แต่เต่าตัวนี้อยู่ในนี่ได้นี่ เต่าใหญ่ตัวนี้ลี้อยู่นี่ได้ของเพิ่น ออกลอกอยู่ ปานควาย ปานควายแม่น้ำมาโลดไปนี่ เต่านี่ออกลอกแก อยู่ในหม่องนี้ได้ เพิ่นลี้หม่องนี้ เต่าใหญ่ตัวนี้ สูสีเดียวง่ายๆ เต่าสองสามตัวนี่ ปุ๊บ ตัวนึงไปแล้ว ตัวนึงอยู่ภาคคุณได้ นี่ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเอาภาพเต่า อยู่บริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอย เอามาให้เบิ่งได้นี่นะ เต่า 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 เต่าเป็นๆ แล้วนี่ ผู้นี่ตัวนึงกับผู้ โอ้ ตัวนี้ก็ดำน้ำลิบลับแล้วบ่ดู ผู้ใดตัวนึงก็ได้ มีหลายตัวอยู่ได้ โอ้ หลายตัวอยู่ เต่าบริเวณนี้หลายตัวอยู่ได้ เต่าน้ำ เต่าน้ำ พอทำท่าติงๆ แล้ว ติงๆ แล้ว ลอยแล้ว ติงแล้ว ติงแล้ว โอ้ เพิ่นสิไปทางใดบัดนี้ ไปขึ้นฝั่งบ่ นี่แหละเต่าเป็นๆ อยู่บริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอยเลย ทำท่าจะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ สิขึ้นบกแล้ว เบิ่งแล้ว ตัวนี้เพิ่นยังดัก ตัวนี้บ่ขึ้นเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็บักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นฝั่งแล้ว ขึ้นฝั่งแล้ว เพิ่นไปขึ้นฝั่งแล้ว บ่น้อยแล้ว ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ ผ่านไปแล้ว คลานไปแล้ว คลานไปแล้ว สงสัยอยู่ในภาคพุ่นแล้ว หนึ่งแล้ว แต่ว่าเต่าตัวนี้เพิ่นสิลงก็บ่ลงได้ นี่ จังจะแบบนี้แหละเพิ่น จังจะงองอแบบนี้แหละ ลงก็บ่ลง เต่าใหญ่ตัวนี้ นี่แหละเต่ามันอยู่บริเวณหลังพญาเต่างอย มีเต่าเป็นได้ ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเอาภาพเต่าเป็นๆ มาให้เบิ่ง เต่าอยู่บ้านเต่างอย เรียกว่าหลังพญาเต่างอย นี่ มันเพิ่นก็หัวลงน้ำ บ่จุ่มลงน้ำ บ่มุดน้ำ แล้วก็เอาขึ้นมาเด้อ นี่ ตัวนี้เพิ่นเอาหัวงอกขึ้นมาเด้ ตัวนี้ย่อหัวขึ้นมาเด้ นี่ กระโตอยู่ใต้ ว่าไง โตอยู่ใต้ หัวเอาขึ้นมาเทิง นี่แหละเต่าใหญ่บ้านเต่างอยนะ นี่ ไปบ่จักผู้ข้าป๋าทองคำเอามาให้เบิ่ง อันนี้เต่าลอยน้ำมาแล้ว ดำน้ำแล้ว